โอ้ยเขาติดกับคุณยายตลอดเวลาเลย โอเค เดี๋ยววันนี้หมามาจะพาไปเที่ยวใช่ไหม
วันนี้หนูไปเที่ยวไหนลูกวันนี้ไปเที่ยวไหน
ไปเที่ยวไหนครับเรียว
ไปเที่ยวไหนครับ
นี่ไปเที่ยวไหน เดี๋ยวรอดูกันไปเที่ยวไหนครับ
ไปเที่ยวเนาะ ไปเที่ยวนะครับไปเดินนะครับโอ
ไปเที่ยวไหมครั้บหูตั้งเลย
ยไปเที่ยวหมูตังเห็นไหมลูก
เราบอกไปเที่ยวไหม
โอ้โห
ให้เห็นแบบว่าบรรยากาศคาเฟ่ประเทศนี้นะ แต่แบบเมื่อกี้ลืมมากล้องลงไปเดี๋ยววันหลังจะพามานั่งกิน brunch เรียวอะไรไปเที่ยวกันใช่ไหมครับ รอไปเที่ยวกันครับ Highway highway ถ้าหลุดก็หลุดเลยนะหลุดก็จะงงไปเลยค่ะ หลุดก็จะงงไปเลยนะคะ โอเคถูกค่ะ Ringwood Bypass คือเวลาขับรถประเทศนี้นะ ดูป้าย เพราะป้ายเนี่ยสำคัญมาก ถ้าหลุดหลุดเลยค่ะ โยหลับยังครับ โยหลับยังครับ
ไม่หลับแล้วครับ <laughs> ลีโอไม่หลับนะครับ
เซ็งครับไม่ได้ลงสักทีครับ
ลีโอเครียดนะครับ
โอ้โห เห็นไหมเริ่มเห็นดอกไม้แดง ผมว่าที่นู่นจะดีดอกไม้แดง ต้นไม้แดงเห็นไหม เราต้องหาสักวันไปหาดอกไม้แดงกัน อันนี้เป็นเมืองเล็กๆนะดิลิเดล ถ้าไม่จำไม่ผิด Winery 80 ค่ะ New Limit ค่ะ New Limit นะคะ มือสมัครเล่นมากนะคะ เห็นไหม And next one bye มาถึงแล้วค่ะ Dominic Portrait มาสายหน่อยนึงนะคะ แต่เขาคงอภัย
เดี๋ยวแม่เก็บแล้วนะคะ แม่เก็บนะ
นี่แหละ Beautiful day.
วันนี้เรามา winery ซึ่งที่นี่ก็เป็นเหมือนลักษณะเป็น French style มาเพื่อสเต็กโดยเฉพาะที่นี่นะคะ ให้ดูนะ เห็นไหม วันนี้ sunny day เห็นไหมอากาศดีมากเลย Sparkling rosé cheese อร่อยค่ะ
อร่อยไหม
โอ้วันนี้สวยเลย เป็นดอกไม้สี เป็นแดงเร็ว <laughs> เดี๋ยวเราต้องมาถ่ายรูปฝั่งนี้นะคะ เพราะว่ามีดอกไม้แดง เดี๋ยวสนุกไหม สนุกไหม <laughs> มานี่มา เห็นไหมวันนี้เป็นดอกไม้แดงเลย สวยมากเลยเร็ว เร็วซิดกันไม่ซิดเหรอลูกฮะหนูไม่ซิดเหรอครับฮะ เลี้ยว เลี้ยวครับชีสไม่เอาไม่ครับโตอยากกินครับคุณยายกินอะไรครับ
อร่อยครับ ชอบครับ
ครับ ทำไมหนูบูลลี่คุณยายอีกแล้วอะฮะ วันนี้เรามาเที่ยวไหนกันเนี่ยเรามา Winery เลียว no หยุดบูลลี่คุณยายได้แล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
stop bullying คุณยายว้าวของคุณยายน่ากินมาก ไหนของแม่โอมีอะไรเดี๋ยว Ocean Trout ใครเนี่ยนั่งรอไม่ได้นี่ไม่ใช่ของลีโอครับ นี่ของแม่โอครับ Octopus เอ้ยลูกนี้สั่ง Octopus ดีกว่า
อร่อยนะ
บอกว่าอันเนี้ย คือตอนแรกดูเหมือนเป็นแบบปลาแซลมอนแบบไม่ค่อยสุก
Someone's spoiled.
อร่อยมาก
You spoiled, you are.
Yeah.
Yes, you are. You're very spoiled. You're like mine. Yes, you are. Life's good.
He would jump on you though.
<laughs>
<laughs>
Oh, yeah, that's all right. You stop.
Yeah, thanks, yeah, thank you.
<laughs> See ya.
อันเนี้ยเหมือนจะไม่อร่อยตอนแรกอะแบบอร่อยมาก
ใช่ไหมคะ อ๋อเป็นปลาแบบนั้นน่ะ ปลาไอ้
มีคนมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะคนหนึ่งเนี่ย <laughs> เรียว
ปลาลมควัน
ไม่ลงของวันมันเป็นแบบ เขาหมักเรียวครับเรียวครับหนูอยากแล้วนะ เรียว <laughs> He's very funny today. Usually he's not like this. <laughs> ตอนแรกดูเหมือนไม่อร่อยอ่ะ แต่ว่า อร่อยมาก อร่อยแบบ อร่อยมาก ถ้าชอบกินปลาแซลมอนนะ อันเนี้ยอร่อยมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ กำลังคิดว่า เอ๊ะของแม่ดูน่ากิน octopus แต่อันเนี้ยอร่อยมากเลย
อืมอร่อยค่ะ
วันนี้มา Winery yeah at Winery with Leo Leo อยู่ไหนลูก Leo <laughs> and grandma grandma อยู่นี่ วันนี้อากาศดีมากเลย เห็นไหมอากาศดีมากเลย นี่ <laughs> ดอกไม้สวยด้วยโอ้ท้องฟ้าฟ้ามาก มีดอกไม้ มีใบด้วย ใช่ไหมเนี่ย สวยมากเลย ใช่ไหมครับ วันนี้อากาศดี ไม่ค่อยร้อนมากนะคะ นะอากาศดีมากเลยนะ แต่ให้เห็นท้องฟ้า ท้องฟ้าสวยมากเลย แต่ที่เนี่ยท้องฟ้าสวยเป็นเรื่องธรรมดา <laughs> เป็นสิ่งที่สวยมากของออสเตรเลียก็คือท้องฟ้าสวยนะคะ เห็นนะ เห็นนะ เห็นข้างหลังมีดอกไม้แดงๆ เป็นแบบผลัดใบด้วยนะคะ เห็นไหมมันจะ cloudy หน่อยหนึ่ง แต่พอเห็นฟ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยสวยเลย เห็นไหม บรรยากาศดีมากเลย ชอบมาก winery นี้นะคะ มีคนอยากกินแล้วนะคะ อยากเดินเล่น อยากเดินเที่ยว อยากกินใช่ไหม อุ้ยสเต็กมาแล้ว เดี๋ยวต้องแล้วจะมาแล้วสเต็ก You excited now because
มาแล้ว it's coming อืมอร่อยอร่อยอร่อย
steak
แม่ชอบเขาทำเลย
โอ้โห อันนี้อร่อยมากสเต็กร้านนี้ ขอแบบว่าเป็นเมนูในร้านอาหารโดยเฉพาะนะคะ เพราะว่า เขามีเฉพาะนั่งข้างใน แต่ว่าเนื่องจากเรามีน้องหมานะ เราต้องบอกเขาว่าเราอยากได้สเต็กเป็นเมนูข้างในแต่นั่งข้างนอกได้ กรุณาดูเรียว หนูอยากกิน โอ้โห น่ากินมาก สเต็กค่ะ โอ้ยมีลิโอ อยากกินด้วย เดี๋ยวมาม่ามาม่าตัดให้หนูกินนะครับ มาม่าเก็บให้หนูกิน เก็บให้ลิโออันหนึ่ง โอ้โห แบบ สเต็กค่ะ สเต็ก
มันชิ้นเล็กนะคะ
อืม อืม อร่อย <laughs>
เดี๋ยวดีวันหมอ
You want later okay later <laughs> ลิโออยากกิน later ครับ อร่อยครับคุณยาย
พอยังคะ
อืม อร่อยค่ะ เป็นสเต็กสไตล์ฝรั่งเศสนะที่เนี่ย
อร่อยดี
จะสุกนิดนึง จะไม่ขนาดแบบ medium rare แต่แบบอร่อยมากเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่
อืม แก้วสอง <laughs> ที่นี่ค่ะแซ่บก็อร่อย
แก้วสองแล้ว
นะคะโอเค เห็นไหมแบบว่า ชอบอะเป็นคนชอบสเต็กมากนะคะ
อืม
เนี่ยเห็นไหมโอเคเลยนะแดงโอเค อันนี้เขาจะเป็นลักษณะสไตล์ฝรั่งเศสนะคะ เก็บอันนี้มาให้น้องลีโอ เดี๋ยวกินก่อน เดี๋ยวให้กินนะครับ นะครับลีโอมาม่ารู้หนูอยากกิน เดี๋ยวรอแป๊บนึงมาม่ากินก่อนนะ แล้วก็มี fry มาด้วยนะ อันนี้แก้วสองแก้วสอง
อร่อย
Very ในบรรยากาศแบบชิลๆนะคะ
Yeah.
กินอาหารช้าๆนะ จิบไวน์ ทานอาหารไปนะคะ แต่ว่าไวน์ที่นี่โอเคนะ Cab Sav อะโอเคเลยเห็นไหมอาหารเขาเนี่ยเก็บไว้ให้ลีโอสองชิ้นเนี่ยเห็นไหม แต่แบบบรรยากาศดีมากเลยอะแบบวิสวยไหม บรรยากาศดีมาก โอเค ลีโอต้องเป็นเด็กดีนะครับมาม่ากินหมดแล้วมาม่าเก็บส่วนหนึ่งมาให้ลีโอใช่ไหมครับ อันนี้ของลีโอใช่ไหมครับ Sit stay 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 โอเค good job very good อ่ะอยากกินอีกไหมอยากกินอีกทำไง นะรอแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นเด็กดีนะครับ นะ โอเค อ่ะ ให้กินครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งค่ะเอ้ากินไม่ทันเลย โอ้โหลีโอ ทำกางเกงไม่โอเปื้อนนะเนี่ยฮะ ทำไง Stay โอเค good job very good job พอนะ last one โอเค Good job มันแข็งใช่ไหมค่อยๆกินนะครับ อู้ อ่ะโชว์อย่างนึงสิทำไงมั่งทำมือขอบคุณค่ะ <laughs> ทำไงก่อน ทำมือครับไอ้ยาขอบคุณครับ ทำไงก่อนทำไงก่อนกับแม่โอ high five คุณยายเห็นปะเห็นพี่โอ
เห็นเห็นเห็น
high five
One more.
High five good job <laughs> พอทำได้บางอย่างครับ ไม่ได้ทุกอย่างครับ ได้บางอย่างครับ <laughs> ให้กินอ่ะพอละพอละเนาะกินหลายชิ้นแล้ววันเนี้ยกินจนอ้วนแล้วว่ะพอละ โอ้โห ลีโอบอกว่าวันนี้ตามคุณแม่ครับ ไม่อยากมากเลยครับมาเร็วเข้ามาเร็วเข้ามา ฉี่เปล่า ฉี่ยัง ฉี่เปล่า ฉี่เปล่า spoil มากเลยเนี่ย spoil dog อ่ะ ฉี่แล้วครับ Good job มาทำไงก่อนชี้ก่อน Good job Good ครับ Good boy พอยัง เหนื่อยยัง เหนื่อยละ ไม่ไปละไม่ไปละ เหนื่อยละ เห็น winery ไหมเห็น winery winery เห็นไหม winery
เห็นค่ะ
Winery ไหมคะ
เห็นค่ะ
สวยไหมคะ
สวยดี
กำลังเป็นสีแดงเลยกำลังสวยเลยค่ะ
ไปขนาดไหนเอา อย่างไม่เคยเท่าไหร่เลย
ไม้ดอกไม้เปลี่ยนสี แต่วันนี้มัน cloudy day นะคะ เดี๋ยวจะหาสักวันไปหามุมถ่าย เป็นใบไม้แดงเนาะ เห็นไหมใบไม้เปลี่ยนสีที่นี่ Winery ก็เปลี่ยนสี สวยมากเลย Autumn favorite season ดอกไม้แดง
ฮัลโหล ฮัลโหล ตอนนี้อยู่ไหนน่ะ อ่า ไอ้พรุ่งนี้เขาจะล็อกดาวน์เหรอ
Cloudy แล้ว อันเนี้ยคือเมลเบิร์นนะคะ เมื่อกี้ยัง sunny อยู่เลย ตอนเนี้ย cloudy แล้วลีโอไม่ยอมไปเดินครับ <laughs> อยากกลับมาหาแม่โอครับ เห็นไหม วันนี้ไม่ยอมเดินนะคะ You wanna play with other dog? We have other dog, huh? You wanna play? No, they are going, they are leaving. Ah, yeah. น่ารักจังเลย กาแฟหนูกินไม่ได้ครับ <laughs> Have two dogs there, so cute. Just say hello, right? Just say hello. <laughs> แม่ระวังเขาจะกระโดดใส่นะ
Yeah.
Hi. Oh, not you.
Chocolate mousse?
Ah, chocolate mousse. Yes, thank you.
Thank you.
<laughs> Ooh,
Oh, sorry.
thank you.
อันนั้นมีอะไรอ่ะข้างใน
อันนี้อะไรอ่ะลีโอลูโออยากกินทุกอันเลยอ่ะลูโออยากกินทุกอันเลยอ่ะครับ อันนี้อะไรสวยจังเลย
เดี๋ยวแม่หลบนะ
<laughs> ตอนนี้นะกำลังกินกาแฟใช่ไหมคะแล้วก็ <laughs> น้องลีโอ หลับแล้ว ลีโอหลับแล้วเหรอครับ หลับแล้วครับ
ดื้อ
หลับแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับรอ ที่เนี่ยกินแบบชิวๆกว่าจะกินเสร็จ <laughs> กว่าจะกินกว่าจะสั่งใช่ไหม เดี๋ยวจะกลับบ้านละแต่น้องลีโอไม่ไหวแล้วครับน้องลีโอ น้องลีโอนอนละเจอเพื่อนใช่ไหมลีโอฮะ Thank you.
มันมีความดอกไม้แดงอะแต่ สักวันไปหาดอกไม้แดงดูไหมมันน่าจะสวยนะ ดอกไม้แดงอะค่ะนะ แม่เห็นไหม
Navigation is not active.
Activate ป่ะ
It's not active ค่ะ เห็นไหม ออกจากไวน์แล้วนะคะ เกือบ3 ชั่วโมงนะ ทานอาหารนะคะ ปกติอาหารฝรั่งก็ประมาณนี้นะคะ ช้าๆ ชิวๆ ดื่มไวน์ไปซะมากกว่านะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะคะ ขับรถกลับบ้านอีกสักประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ น้องลีโอคงหลับตลอดทางนะคะเริ่มเหนื่อยละเนี่ยเขาเริ่มหลับข้างหลังละนอนตามหมอนตามประสาเขานะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เสร็จจาก winery ยังพาน้องลีโอมาเดินต่อ ดอกไม้แดงอ่ะ เป็นช่วง autumn
ระวังนะคะ
ดอกไม้แดงครับเลียว <laughs> มาเดินต่อครับ ลีโอนะครับ ตอนนี้ถึงบ้านแล้วใช่ไหมครับลีโอ วันนี้เรามีอะไรกินอ่ะ ทุกทีเขาจะมีroutine เวลาแม่โอนั่งกินกาแฟกับชีสลีโอเขาจะรอครับใช่ไหมครับ มาม่ากินก่อนใช่ไหมเดี๋ยวลีโอรอแป๊บนึง <laughs> น้องลีโอน้ำลายไหล กินก่อนนะ มาม่ากินก่อน ของเล่นลีโอเต็มบ้านเลยเห็นไหมน่ะลูกบอลนั่นก็ของลีโอใช่ไหมครับ น้องลีโอทำหน้าอยากกินมากครับ อยากกินใช่ไหม อยากกินนะครับลีโอ อ้ามอ้ามน้ำลายย้อยเลยครับ น่ารักจังเลย โอ้ Say goodbye จริงๆกับผู้ชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ